ค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อ
ว่านั่นสวัสดีสวัสดี
สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
มาตวัดบ่พ่อ
ครับครับวัดอันผู้คุมเขาไปทำบุญนำเพิ่นนี่ผู้คุมเขาให้เพิ่นมาลาภาพนะพระ
ค่ะ
อ๋อ
พระผู้ใหญ่เพิ่นนะ
ครับ
ที่วัดผู้คุมเขาน่ะ
รู้จักอายุเพิ่นอยู่บ่พ่อ
อายุเพิ่นเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้านี่ล่ะ
อืมเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าปีประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่ะเด็กเก่ามาแรงเก้าแปดเก้าเก้า
จังหวะแล้ว เก่ามันดิ
สวัสดี FC นะคะ อยู่กับคุณพ่อชัยนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้คุณพ่อเป็นเน้นให้นะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันนี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ พรุ่งนี้ก็สามสิบเมื่อรืนก็เตรียมตัวเป็นเศรษฐีไปด้วยกันนะครับอ่ะ
แม่น สิเป็นจังไดวะติ
ผู้ใดจะได้เป็นเศรษฐีแล้วมาเอินทักทายมา
อ่ะเตรียมตัวเป็นเศรษฐี
บ่บ่
น้ำกัน
ใหม่ไปด้วยกันนะครับ
บ่เพิ่นก็เฮาล่ะ
บ่เพิ่นกะเฮ้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาสั่นตัว
เจ้าก็ว่าเจ้าข่อยก็ว่าข่อยติพ่อ
อืม อืมเพิ่นก็นึกว่าว่าคือหยังเนี่ยเนาะสูตรไผสูตรมัน
ครับ
บอกกันได้จังไดคือกันแล้ว
สูตรใครสูตรมัน อันนี้ข่อยก็สิบอกสูตรข่อยแม่นบ่พ่อ
มันจังซั่นนะ
โอ้ย
ค่ะ
ตอนนั้นนะแปดหนึ่งสองเขาเต็มเต็มสามตัวเขากับพ่อชัย
ถ้ามันเข้ามันก็เข้าอยู่ติ
เขาคักดีเนาะครับเนาะเขาสามตัวตรงๆเนาะเจอกันครั้งแรกนะครับก็พ่อชัยเพิ่นคำนวณให้พ่อชัยกับบ่ฟันบ่หยังเนาะครับเนาะบ่ค่อยฝันเนาะ
บ่ค่อยฝันนี่มันเป็นจังไดบุมัน
ครับ
กับเขียนเลขนี่บางช่องกันเขียนเลขแล้วมันบ่ค่อยฝันแหม
ครับ
มันสิเกี่ยวกับตัวนี้อยู่กับบ่จักเดะ
อืม ค่ะ
ผู้เขาเจ้าฝันก็คือจังอันนั่นแหละเพิ่นฝันเขาถูกอยู่
ค่ะ
แม่คุ้ม
มันนี่มัน
คืออั่น
คุ้มทองบ่โอ้แม่นี่ก็
คุณแม่คุณแม่ฝันแม่น
อืม อืม
อืมคุณแม่ฟันแม่น
ใส่ซื้อว่าคุณแม่ฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่นเป็นคนบอกเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะรอตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ ของคุณพ่อ พ่อชัยนะคะ คุณพ่อซื้อเต็มว่าวิชัยป่ะจ๊ะ
แม่นแล้ว
นะคุณพ่อวิชัยนะคะะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ให้คุณพ่อคิดก่อน เดี๋ยวจะได้กวนสมาธิเพิ่นให้เพิ่นคิดซะก่อน
มันน่ะหลายตัวแน่จักสิเฮ็ดได้เนาะมันมันได้ส่ำนั้น
มีหลายตัวบ่พ่อคัดเน้นๆ
มันก็เทิงอันเก่าน่ะคันก็มีแต่วงให้เท่านั้น
ครับ
จ้า
มันเด่นตัวไหนพ่อ
อันเว้าพื้นมันก็ตัวเก่านั่นล่ะ4กับ5อันเก่า
เด่นสี่กับห้าใช่มานำกันบ่ครับ
ว่าแล้วมันก็มันก็เคยอยู่เดะ
สี่กับห้าเนาะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของคุณพ่อชัยนะคะ
สูสูตรใดสูตรใดมันก็ตก สูตรใดสูตรใดก็ตกอันเดียวกันหมด
งวดวันที่หนึ่งธันวาคม
สำหรับ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เด็กเมื่อยเด็กแลนนะครับสี่กับห้านะครับ ตัวเด่น
ทำให้สามตัวไปนำ
ครับ
ค่ะพ่อ
นี่แล้วบ่เขียนก่อนเอา
เมื่อนั้นพ่อให้ตัวใดพ่อจำได้บ่จ้า
มันก็อยู่ในอันนั้นพุ่นเนาะอยู่ในหนังสือเพิ่นก็เลยบ่ได้เอามาเบิ่ง
จ้า
ครับ
จ้า
บ่
มันจะเป็น
แต่ว่า
เป็นหยังเอาตัวนี้ละ
CC นี่ล่ะ
ครับ
CC แล้วก็54
ค่ะ
34 79เป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ 04 บ่ตัวหนึ่ง
แมนอยู่พ่อ จ้ะ
04หรือ 05พุ่นเนาะ04 นี่ล่ะ
แมนอยู่ มีอยู่มีอยู่อยู่ในสมุด
เอาคำนวณไม่เนี่ยพ่อเอาสดๆเอาโค้งสุดท้ายนี่แหละ
นี่นี่ล่ะเอาตัวนี้แล้ว แต่เท่านี้ล่ะนะ
ไปพ่ออ่ะ
พ่อเบาสู่ฟัง
อ่ะ พออ่านให้เบิ่งเลยเอาสามตัวก่อนนะพ่อ
สามตัวนี่สามสามสี่
สามสามสี่
โอ้นี่เดี๋ยวของพ่อ
อ่าอ่าที่แมนที่แมนอยู่
มาพอเนาะ
แมนแมนมันเป็นหาศูนย์สี่สี่หาหาเจ็ดเก่าไม่เท่านั้นล่ะ
จ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขเดิม
แต่ว่านี่มันเป็นสูตรหนึ่งเลยจับใส่ซื้อ
ครับ
บัดนี้คือเฮาสิมาคัดโค้งสุดท้ายให้คุณพ่อเพิ่นพิจารณาให้
ของสุดท้ายมันก็มีมีซ้ำซ้ำวงนี่นะนี่
แมนเอาตัวโค้งสุดท้ายเลยนะครับเนาะ
ก็คือตัวใดก็คือตัวนั่นล่ะเมื่อนี้นั่น
หาสี่
ว่าคุณพ่อเสีย
คันเอาตัวเดียวมันก็หาสี่กับสี่เก้านี่ล่ะ
อืม
ศูนย์สี่
ค่ะ
สามตัวมีชุดเดียวบ่พอ
สองสูตรดิศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองแต่เขามันก็เดินอยู่เนาะเลขมันเดินไปเรื่อยๆมันใช่อยู่มัน
ค่ะพ่อ ตัวเก้าก็เดินดีป่ะพ่อ
มันมันเลยเอาสูตรใหม่มาติดเนี่ย
ครับ หรือว่าสรุปชุดนี้เนาะครับเนาะชุดสรุป
มัน
อ่ะสองตัว
สองตัวหาสี่
ห้าสี่
สี่เก้า
สี่เก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ห้าสี่สี่เก้าแล้วก็เจ็ดเก้า
นี่สามชุดป่ะพอ
บ่เดิอืมมันยังบ่เขียนไว้ลางมันมีลางมีบนนะเขียน
ครับ
คึดสะก่อนค่ะ
ไว้เขียนอยู่ในพุ่น
คึดสะก่อนก็ได้ไปเอามาก็ได้พ่อคันพ่อว่าบ่มั่นใจ
เขียนเป็นบนเป็นลางมันเลย
เอาแบบมั่นใจ
บนลางให้เขาไปเมื่อวานนี่ให้อัน FC ซุมเอามาโทรมาเอาแหม
ครับ
อ๋อ
มันจักอยู่ไส
อันแสดงว่าชุดนี้เป็นชุดบนบ่ครับเนี่ย
บน
อ๋อ เป็นชุดบนนะครับ
เอาสมุดมาเบิ่งก่อนก็ได้พ่อเดี๋ยวเบิ่ง
เอาเอาบนรางเอาบนรางเดี๋ยวเอาไว้ใส่นั่นแล้วมันเป็นดอก
บ่หาบ่เห็น เสื่องไว้ดีโพด
มันสิเป็นเอ่อสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ลางเทื่อก็ปลอมๆแล้วล่ะปลอมๆก็ทิ่มจังว่า
ฝ้าวเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ก็ฝ้าวอาจจะบ่ทันได้หา
เอาเอาซ้ำนี่ก็ถือแล้วล่ะ
นะคะ
ครับ
ซ้ำนี้แล้วก็ถึกแล้ว
เอาบนราง ถ้าไม่ถือแล้ว
อ๋อชุดนี้เป็นชุดรวมบนล่าง
ร่วมบนรางโลดมันยังไง
ครับครับ
จ้ะ
มันมีอันนั้นดิ
นี่ยังพอ
ศูนย์สี่ป่ะครับ
มันมีมันมีหาหนึ่งอันสามหาหนึ่งสามสี่หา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 มันอันเก่าอยู่แม่นบ่ล่ะอันเก่าอยู่ในหันแม่นบ่
อ๋อ ครับ
จ้ะพ่อ
นั่นล่ะมันมีศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เป็นศูนย์สี่
เดี๋ยวนี้ศูนย์กับหนึ่งนี่มันซิ่งกันออกหม้องหนึ่งอะนะศูนย์กับหนึ่งซิ่งกันออกมันจะไปใส่ใส่มันก็ใส่สี่กับหนึ่งกับศูนย์มันเลยเป็นหาหนึ่งหาหา
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ยังอีกพอ
อันสามทีมีอยู่ดีในอันหนึ่งเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ามีมีสามทีแล้วสามทีมันก็ลงลงในตัวนี่คือ
เดี๋ยวเราให้เบิ่ง
ครับ
เก่านะเอาเอาเอาอยู่หันเลย
ครับ
แต่ว่าตัดหางสื่อมันบ่ล่ะ
ครับอ่าเป็นชุดร่วม
แต่ว่ากันให้ฟันนี่วะ
ครับ
ฟันหาซี
ฟันห้าสี่เน้นๆห้าสี่
หาซีนี่มันจักสิลางสิบุญเนาะมันเฮาก็บ่รู้จัก
ครับ
เลขมันออกแปลกนะออกออกออกทางจังหวัดมันบ่นะมันก็จักได้
เด็กสัญจรของคนอื่น
สัญจรนี่มันนี่ก็ได้จักสิมาแบบใดเฮาก็บ่ทันอันนั้น
ครับ เป็นชุดบนล่างนะครับ ชุดบนล่าง ชุดรวมมิตรนะครับ ชุดสรุปสองตัวมีแค่นี้ป่ะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าป่ะครับ
ตอนนี้เนาะอันสีเก่าเอาลงไป
ยังอยู่ครับ
นี่เด้
อ๋อสี่เก่ามีแล้วครับมีแล้ว
สีเก่านั่นน่ะ พอใส่เด้ตัวนี้ก็ได้
ครับ ปกติมันเดินดีป่ะพอ
เดินสีเก่ากับเจ็ดเก่านี่มันคันมันมาเก่ามันมีเท่านี้
อืม ถ้าเก่ามามันจะติดสี่กับเจ็ด
สูตรเพิ่นก็คือสูตรเพิ่นเนาะสูตรเฮาคือสูตรเฮามันบ่คือกัน
ครับ ครับ
<laughs> ของอาคนคนละอาจารย์
อันนี้เป็นสุด ครับ
จ้า
สรุปแล้วเนาะครับตัวนี้เนาะ
เป็นสรุปเนาะ
โอ้ตรงกับความฝันของคุณแม่ฝันแม่นอยู่ที่หนึ่งสอง
ย่านแฮงย่านย่านเลขศูนย์สี่นี่แหละนี่มันสิเดิน
ไม่หยังก็พ่อ
ศูนย์สี่นี่ว่าของ
พอระวังเลยแม่นว่าตัวนี้
ระวังคันศูนย์มามันตัวนี้เด้เลยศูนย์
ครับ
ค่ะ
เพราะสี่กับหามันซิ่งกันออกอยู่แล้วนะ
จ้า
พอระวังศูนย์สี่
เลข เลข เลขต่ำเลขเต็มมันมันสามที่หาเลขเต็มนะแต่ว่าเขาเป็นเอาสี่กับหามาเดินนั่นว่า
ครับ นะ
จ้า
ขอระวังไว้นะครับศูนย์สี่
คือหนึ่งหันมันเขาเด้มันมาส้นสี่ซ้ำหนึ่งหัน
พอชัยเพิ่นบอกให้ระวังไว้นะครับศูนย์สี่
นั่นละมีมีสำนันละ
พอแล้วถือก็ได้บุญธรรมพอแล้วถือก็ได้สิ
อันหน่อยๆแคนๆนะครับเนาะ
อืมเอารถเอาจ้อๆเอารถ
ได้อันนั้น บ่
ยังไง
ครับอ่ะเป็นแนวทางของสุดท้ายของ
อืม
พ่อชัยนะครับ คุณพ่อชัยเลขเด่นจะมี 4 กับ 5 นะครับ อันนี้เป็นชุดร่วมด้วยครับเด้อบนล่างนะครับ จะมี 3 3 4 0 1 2 นะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัว 3 ตัว 5 4 4 9 7 9 0 5 0 4 นะครับ ระวังที่สุดคือ 04 ตัวเน้นของพ่อชัย 54 นะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
อืมถ้าปลาแดงก็บ่ออกค่ะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นชุดรวมชุดเต็มนะครับ ชุด
สั่นแล้วทุกเทื่อก็ได้
ครับ
พี่เธอกับเขาตรงๆเลยบ่พ่อ โอ
ผู้อยากก้ลับก็กลับ
ผู้ใด
ผู้อยากกลับ
พาอยากกันไว้กับกันเนาะพ่อเนาะ
ก็กันไว้จักหน่อย
ครับให้กันไว้จักหน่อย
เพิ่นบ่
จริง ๆ คุณพ่อใช่เพิ่นบ่
พ่อ
เพิ่นบ่กลับจักเทื่อนะครับ
วงกลมตัวใดหาซี่บ่พ่อเน้นหาซี่กับศูนย์สี่บ่จ้ะ
ห้าสี่ศูนย์สี่คันผิดออกคันผิดออกมามันก็สิเป็นตัวเก่าเลย
อ๋อ
ครับ
คันผิดเลขตัวเก่าคันว่ามันเดินสี่หนึ่งรวดแล้ว
ค่ะ จ้ะ
อ่ะชัดเจนนะครับ
คันบ่ได้ลงซื่อๆเด้ สี่หนึ่งมันมันสิหลายตัวเกินไปนะย้านย้านว่าโอ้คือ
ครับ
อืม
หลายแต่ว่าสิว่า
ย่านว่ามันหลายโพดปฏิพ่อมาพี่น้องใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่ะเป็นแนวทางนะครับ ของคุณพ่อชัยนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง
อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ธันวาคม
อืม
ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
2566 นะครับ
ปกติตัวเลขของคุณพ่อนี่ถ้าเขานี่จะเขาตรงๆบ่คะพ่อ
เปิดเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขของรางวัลนะครับ
เอาตรงๆเลยเด้
อ
สำหรับคลิปนี้แอดืมินแต่ขอไว้พรให้ท่านผู้
ม
นี่นะ
ชมนะครับที่เข้ามารับชมติดตามชม
สูตรของพ่อนี่ถ้าเขาเขาตรงๆเลยแมันบ่
นะครับ
ตัวเต็มมันซ้ำนี่แหละนะ
ขอสุขๆมันๆกับทุกคนเด้อครับ
จ้ะ
เด้อสวัสดีครับ
พิจารณาไว้นะคะ เด่นสีรองห้าโอซีกับหามาทอกันได้เนาะพ่อ
มันมาทอกันบัดนี้
จ้ะสามสามสี่ศูนย์หนึ่งสอง
มันส้นทั้งสี่ทั้งหาว่าจักเฮ็ดไดนี่สุดเต็ม
ห้าสี่สี่เก้าเจ็ดเก้า
มาคู่กันประจัก
ก็เลยบ่อยากเอาให้มันหลายตัวเกินไปบ่มีเด้มีตัวนี้นำ15นำ51นำ
ศูนย์สี่และศูนย์ห้านะคะ
อืม
มันชุดเต็ม
แคปหน้าจอไว้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องค่ะใช้สติ
จะไล่โตบ่เหรอ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะได้กับตัวเลขของเฮาคุณพ่อบอกว่ากับสูตรไผสูตรมัน
อืม
แม่นบ่พ่อ
สูตรไผสูตรมันมันก็
ค่ะ
ของผู้หนึ่งไปอย่างหนึ่งผู้หนึ่งไปอย่างหนึ่งเนาะสิให้คือกันมันก็บ่คือจักมันสิถือของผู้ไผ
มากไผมากมัน
เอาใครของมัน
จ้ะให้แนวทางเนาะพ่อเนาะ
คิดเอา แนวทางหามันโทม
ครับ
คันของ
ค่ะ
ลางเทื่อของเพิ่นถือของเราถืออยู่คือกันล่ะ
ค่ะ